ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเรียนเชิญนะครับขึ้นข้างบน
ครับในช่วงนี้เป็นการ ให้คู่บ่าวสาวให้เจ้าบ่าวเขาสวมแหวนสวมสร้อย ให้เจ้าสาวนะฮะ เคยแต่สงัดสงัดจะได้ก็ไม่สี่จัดสี่เริ่มจะไงนี่ ดอกดอกดอกจับดอกเอ๊ะหางานจับดอก มุนนมเปียกกี่เอ้ยจับดอกสัน
อาแกะตะขอก่อนเลยจ้ะ
ดอก ตังก็ตังก็ดอกตังก็
ว้าวว้าวเขมรจะเบาจะงัดจะเหรอ
ภาษาไทยเรียกว่าตะขอออกก่อน นะครับ
เออต้องเป็นอย่างนั้นเออ
ทำไมเราจับดอกจับดอกจนเราหนอ จับดอกถึงก็หนอ
จับได้
คือตัวกุดเจริญกลุนเอง
เกี่ยกึดเจริญเหยโน
จับดอกถึงก็กระแสกอง
อ้าวไม่แบ่งเจ้าบ่าวบ้างเหรอ <laughs> Sorry.
โอ้
หูละมอง นั่นตัวใหญ่ เก้าเก้าลัวเก้าลัว เก้าบัว
บูลบูลครั้งแล้วเว้ย อันอันดันล็อกบัวเว้ย
อ่านั่นนั่นตัว
เพื่อนเจ้าบ่าวเมาแล้วนะครับ เออ เพื่อนเจ้าบ่าว เทนหลายแก้วเด้เอ๊ะ <laughs> โอ้เจ้าสาวไปใส่ให้เจ้าบ่าวบ้างบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองอ่ะยิ้มใส่ทางนี้หน่อยเออโอเค สวยมาก ไอ้บูม ตัวจะได้กากู
จะบ่าวนักกะลีมันวิ่ง
ทูบูต้องเจ้าบ่าวต้องเพื่อนเจ้าบ่าว เออ เคยจิกู้บ่
เพื่อนเจ้าบ่าวไง
เต้เพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าวไหม
ทำพิธีนะครับ สวมแหวนนะครับ สวมสวมแหวนเสร็จแล้ว
ตายเอง
ตอนนี้
ตายอันตายไหม
เราเรียก อภิเษกสมรส นำอภิเษกออยคู่บ่าวสาว แล้วก็ออย เนี่ยเนี่ยมหา ออยที่ออยที่ อ่ะเนี่ยร่วมดักเพลงประคุมมันก็ไม่สะโกดคลัง เด็กจริง
กำลังจะจริงแล้วนะคะเดี๋ยวเอาคลิปนี้ยาวไปต้องตัดคลิป
มันเต้ไม่